ครับก็สวัสดีครับวันนี้ตามล่าหาผึ้งนะครับ นี่ครับหูผึ้ง เป็นหูเนี่ยมันก็ห้าหูได้แน่นอนจังเนาะ หูน้อยๆนึงอ่ะ เนี่ยประมาณ นิ้วก้อยนะพอดี เข้าได้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ไอฮิตกำลังเตรียมข้องแตงโต เอาสดๆเลยนะครับ โอ้โห เจอกกไม้
โอ้ เลิกครับพี่น้องเลิก
เจอแล้วครับ อันนี้เอาอีกแล้ว
ขาวจั๊วะ นะครับคือตู้ของพาพี่น้องมาเอาครับ
หัวหน้าล้วนๆครับ
จำไม่จำเนาะ
ใส่หัวน้ำครับ มีบ่หลายแผ่นครับ
มันแคบอะ อือหือ
โอ้ใส่หัวหน้าถึง
ครับ ใส่หัวน้ำเกือบเกือบเบิดครับนี่ อันนี้เต็มแล้วครับนี่เหลือเหลือแต่บริเวณนี้ครับ นี่หัวน้ำปิดหัวน้ำแล้วครับนี่ข้างนี้ครับ สวยงามครับ ครับ อันนี้ก็กำลังใส่หัวน้ำครับถอด ถอดลูกหม้อจะเบิดแล้วครับนี่ กำลังใส่ครับ
สุดยื้อ ลึกครับ
สุดแขนครับ
เบิ้ลซ่อมมัน นะครับ
ครับหัวน้ำ
เต็มเปี้ย
เต็มครับ
แผ่นนี้นี่มีร้อยอ่ะถ้าใส่กล่องอ่ะ จับ ห้าร้อยกรัมอ่ะ
โอ้เอา เอาอกได้ถึงทางลุมบ่พอดกินแล้วบ่ บ่ขับแล้วนะไงพวกไหนอ่ะ
ได้อยู่นะได้อยู่แล้ว
อันนี้
เอาไปให้ย้อยเอาเนาะ
หัวน้ำบ้านได้ถอดเบิดครับเอิ้นไอ ตัวอ่อนครับ ถอดกับบ่เบิดครับกำลังจะใส่ครับ ถอดลูกออก
สัปดาห์หนึ่งพอดีเนาะ
อีกอาทิตย์หนึ่งนี่
เกี่ยวเลย
เจ๋วครับงาม
อือ
สวยครับสวย
โอ้งามไปว่าให้นะ
สุดเยอะ อืมมีต้อย
นี่ครับ
ทั้งลึกทั้งยาว
ยาวให้ใหญ่
เหลืออีกครับ
เหลือไว้ สุดท้าย
อันนั้น
เออห้องน้ำบ่
หัวน้ำเต็มเลย
ห้องน้ำนี่นะ
เอาบ่
เอาเอา
ก็เอา
นี่ก็แล้ว
สุดแขนครับพี่น้องว้า ครับ หัวน้ำครับ ของแท้แน่นอนครับ จากธรรมชาติผึ้งธรรมชาติ สวยงามครับ ผึ้งของแท้ครับผม
ซอยซีนออกดีๆครับ ให้พี่น้องกิน
ครับเอาเบิร์ดแล้วครับพี่น้อง เลิกครับสุดยอดสุดแขนครับผม ครับอ่า